พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เมื่อครบกำหนดเวลาที่มารดาและบุตรจะต้องทำพิธีชำระมลทินตามธรรมบัญญัติของโมเสส โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีนำพระกุมารไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายแด่พระเจ้า มีเขียนไว้ในธรรมบัญญัติของพระเจ้าว่าจะต้องถวายบุตรชายคนแรกแด่พระเจ้าและถวายเครื่องบูชาคือนกเขาหนึ่งคู่หรือนกพิราบสองตัวตามที่มีกำหนดไว้ในธรรมบัญญัติของพระเจ้า เวลานั้นที่กรุงเยรูซาเล็มชายผู้หนึ่งชื่อเซมิโอนเป็นคนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้า เขารอคอยความรอดพ้นของอิสราเอลพระจิตเจ้าสถิตอยู่กับเขาและทรงเปิดเผยให้เขารู้ว่าเขาจะไม่ตายก่อนที่จะได้เห็นพระคริสต์ของพระเจ้าพระจิตเจ้าทรงนำซิเมโอนเข้าไปในพระวิหารขณะที่โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีนำพระกุมารเข้ามาปฏิบัติตามที่ธรรมบัญญัติกำหนดไว้ ซิเมโอนรับพระกุมารมาอุ้มไว้และกล่าวถวายพระพรแด่พระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้าบัดนี้พระองค์ทรงปล่อยผู้รับใช้ของพระองค์ไปเป็นสุขตามพระดำรัสของพระองค์เพราะในตาของข้าพเจ้าได้เห็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดพ้น ผู้ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับนานาประชาชาติเป็นแสงสว่างเปิดเผยให้คนต่างชาติรู้จักพระองค์และเป็นสิริรุ่งโรจน์สำหรับอิสราเอลประชากรของพระองค์ โยเซฟประหลาดใจในถ้อยคำที่กล่าวถึงพระกุมาร พระนางมารีคำหนึ่งคำว่าโฮม จะเป็นความหมายที่ เฉพาะเจาะจงไปที่ บุคคล หรือคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น หรือเราเวลาเราจะใช้คำว่าโฮมเราต้องมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องจะไม่ได้พูดถึงตัวอาคารถ้าเป็นหลัก หลายคนก็มีคำที่บอกว่า บ้าน ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คน ก็คงจะเป็นคำว่าโฮมเนี่ยแหละครับที่อธิบายคำว่าชัดเจนที่สุดซึ่งคำว่าโฮมนี้ คงจะหนีอีกคำหนึ่งไม่พ้นในคำภาษาอังกฤษเช่นกันคือคำว่า family หรือครอบครัว ที่ต้องอาศัยอยู่ด้วยกัน ในคำภาษาอังกฤษนะครับถ้าเกิดเราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วนะครับว่ามาจากคำว่าอะไร FAMILY นะครับ มาจากคำว่า Father and Mother I love you ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่รู้ใครเป็นคนคิดนะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเป็นคน original ของคำนี้ขึ้นมาคิดค้นนะครับว่าแต่ก็เป็นคำที่น่าสนใจว่าความรักกำเนิด ขึ้นมานะครับในครอบครัวเนี่ยกำเนิดก็มาจากบิดามารดาถ้าไม่มีบิดามารดา และความรักซึ่งกันและกันก็จะเกิดครอบครัวไม่ได้ พี่น้องครับวันนี้เราฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ครอบครัวที่ จะต้องมีความรัก และ เกิดจาก บิดามารดา ซึ่งครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ที่เราเห็นก็มาจากนักบุญโยเซฟและพระแม่มารี และกำเนิดบุตรชายคนหนึ่งในรางหญ้าก็คือพระเยซูเจ้า นี้เราก็เป็นความรู้พื้นฐานที่เรารู้อยู่แล้วว่า เป็นสิ่งที่เราฉลองในทุกๆปีในคริสต์มาส แล้วความหมายของครอบครัว ที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์คืออะไร พี่น้องครับใน ความหมายของคนทั่วไปในโลกนี้คุณค่าของครอบครัว อาจจะไม่ใช่คำว่าศักดิ์สิทธิ์ที่เรา ฉลองกันในวันนี้ เราจะ เห็นพี่น้องทั่วๆนะทั่วโลกทั่วไปคนในสังคมก็จะให้คุณค่ากับครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ครอบครัวที่ perfect เป็นอย่างไรบางคนก็บอกว่าครอบครัวที่ perfect ครอบครัวที่สมบูรณ์จะต้องมีพ่อ ที่เก่งทำงานดีหาเงินเข้าบ้าน ทำให้ครอบครัว มีอันจะกิน มีเงินมีทอง แม่ก็ต้องเป็นคนที่ สามารถ manage เป็นคนที่บริหาร สิ่งต่างๆในบ้านได้พูดคุยกับพ่อ สามารถสร้างครอบครัวแล้วก็มีลูกที่ดีต้องเรียนสูงๆเรียนดีๆแล้วก็ สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเพื่อประคับประคองชีวิตประคับประคอง ไม่ใช่แค่ครอบครัวแต่เป็นตระกูล ของตัวเองให้ เติบโตอยู่ต่อไปได้ อันนี้ก็เป็นคุณค่าของคำว่าครอบครัวในสังคมที่เกิดขึ้นซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คำว่าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ใน ความหมายของคริสตชนที่เรา มาฉลองในวันนี้คืออะไรกันแน่ พี่น้องก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับใน ถ้ำเลี้ยงสัตว์ที่ถ้ำที่จำลองขึ้นมาจาก เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ถ้าเรามองในสายตาของมนุษย์ ห่างไกล จากคำว่าสมบูรณ์มากเลยทีเดียวเห็นไหมครับ คนอะไรจะไปเกิดในถ้ำเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ เมื่อมองไปดูพ่อบิดาหรือมารดาเนี่ย นักบุญโยเซฟก็ไม่ใช่พ่อจริงๆใช่ไหมครับเป็นบิดาเลี้ยงซึ่งเป็นคู่หมั้นของพระแม่มารี เท่านั้น แล้วก็ คิดจะถอนหมั้นอย่างเงียบๆด้วยเพราะว่าเนื่องจาก ไม่ทราบว่าลูกคนนี้เกิดขึ้นมาจากใคร ถ้าเป็นความคิดของแบบมนุษย์ก็จะบอกว่าอ้าว จะมั่นอยู่กับฉันแล้วจะแต่งงานกับฉันแล้วไปท้องกับใคร อันนี้ควรความคิดแบบมนุษย์ แต่นักบุญโยเซฟ รับสารจากทูตสวรรค์ แน่นอนว่า สารนั้นบอกว่าพระเจ้าจะ ให้นักบุญโยเซฟดูแลพระนางมารีซึ่งจะตั้งครรภ์ ด้วยเดชะพระจิตเจ้า พี่น้องครับ นักบุญโยเซฟเชื่อทันทีไหม เชื่อ แต่ความสงสัยนั้นในแบบมนุษย์ ผมคิดว่านักบุญโยเซฟมีไหม แน่นอนมันต้องมีอยู่แน่นอนนะครับว่า ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่นักบุญโยเซฟไม่ รีรอ แต่ทำตามน้ำพระทัยทำตามสิ่งที่พระเจ้า บอกไว้ก็คือ ดูแลพระนางมารี ที่ ตั้งท้อง เดชะพระจิตเจ้า ซึ่งยังมีความสงสัยอยู่เต็มใจเต็มใจ แต่สุดท้าย นักบุญโยเซฟก็สามารถนะครับประคับประคองครอบครัว ไปสู่ โรงแรมแต่ก็ไม่มีใครรับไม่มีใครไม่มีที่ห้องว่างเลย มีแต่คอกเลี้ยงสัตว์นี่แหละ แต่ แน่นอนครับถ้าไม่เกิดจากความเต็มใจของทั้งสองคน ทุกสิ่งก็ไม่เกิดขึ้นพระเจ้า บอกว่าเกิด บอกว่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ทุกอย่าง ก็ต้องเป็นไปตามนั้น ความเชื่อของทั้งสองพี่น้องคงจะรู้ว่าอาจ ไม่ง่ายเลยที่จะ ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาพระเยซูเจ้าทรงบังเกิดมาในที่ที่ต่ำต้อยที่สุดในฐานะที่เป็นพระเจ้าสูงสุดแต่พระเจ้าเลือกเกิดในที่แบบนี้ พี่น้องความเชื่อ ในพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นราก ที่สำคัญของ ชีวิตคริสตชนนะครับถ้าเรามองดูในนักบุญโยเซฟและพระนางมารีและเรามองใน บทอ่านแรกจากหนังสือบุตรศิราและ บทอ่านที่สองจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโคโลสี เราก็จะเห็น เป็นเสมือนกับคู่มือ ของ คู่สามีภรรยาหรือคู่มือของครอบครัวอะไรก็ว่าได้ว่ามี บอกหมดเลยว่า บุตรควรจะทำอย่างไร สามีควรจะทำอะไรบิดาควรทำไงกับบุตร มีเขียนไว้ชัดเจน และสิ่งนี้ก็ ถ้าพี่น้อง ได้ฟังอยู่ทุกๆปีทุกๆปีหรือในทุกๆมิสซาที่เราได้มาร่วมแต่ว่า พี่น้องเคยลองปฏิบัติตามดูไหมนะครับ อย่างเช่น ผู้ที่ยำเกรงบิดาก็มีความสุขจากบุตรของตน มีการอธิษฐานภาวนา บุตรให้เกียรติบิดาจะมีอายุยืนบุตรที่เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทำให้มารดาชื่นใจ ในครอบครัวจะต้องมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่เสมอไม่มีแม้แต่คำเดียวที่บอกว่า บิดาจะต้อง บังคับขู่เข็นให้ลูก เรียนสูงๆมีอาชีพการงานที่ดีเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวตระกูลนะครับไม่มีบอกอย่างนั้น แต่ มีบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตเป็นคนดี ในสายพระเนตรพระเจ้า และใน บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโคโลสี ก็บอกถึงการเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่แค่ในฐานะอยู่ในเราเป็นสมาชิกในครอบครัวที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้าเท่านั้น แต่ ในฐานะที่เรา เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ในพระศาสนจักรของพระองค์กำลังดำเนินชีวิตเพื่อรับชีวิตนิรันดรในสักวันหนึ่ง เราจะต้องเป็นที่รักของพระเจ้าจงเห็นอกเห็นใจกัน จงมีความใจดี ความถ่อมตนความอ่อนโยน และความภาคเพียรอดทน เป็นเสมือนเครื่องประดับตน เครื่องประดับตนคืออะไรครับก็คือก็เหมือนสร้อยคอสร้อยทองหรือแหวนเพชร คือเมื่อคนอื่นเห็น คนอื่นพบเราก็จะเห็นเลยว่า คนนี้สวมสร้อยคออะไรแหวนเพชรอะไรเช่นเดียวกันครับใน ชีวิตในอุปนิสัยของเราเราจะต้องเมื่อเราพบปะกับพี่น้อง ที่จะเป็นคริสตชนหรือไม่เป็นก็ตาม เขาก็ต้องเห็นความใจดี ความถ่อมตนของเราความอ่อนโยน และความภาคเพียรอดทน ซึ่งต้องเป็น สิ่งที่คริสตชนจะต้อง กระทำต่อทุกคนที่ พบเจอ ในสังคม พูดเหมือนก็ พูดง่ายใช่ไหมครับแต่การกระทำ พี่น้องก็ต้องค่อยๆใช้เวลาขัดเกลาใช้พระวาจาในการทำให้ชีวิตของเราการพบปะอย่างน้อยเจอกันเจอหน้ากันยิ้ม นะครับเพื่อ ลบ ความอคติต่างๆที่มี แล้วก็พูดจา ลบ ทัศนคติที่ไม่ดีต่อกัน และมีความภาคเพียรอดทนนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญประการหนึ่ง คือบางครั้งคนนี้ก็ทำพฤติกรรมอะไรก็ขัดหูขัดตาเราตลอดเวลา แต่เราต้องภาคเพียรค่อยๆพูดค่อยๆจา เด็กคนนี้ทำไมดื้อจัง คนนี้ทำไมซนจัง ยายคนนี้ทำไมพูดมากจัง เราก็ต้องค่อยๆใช้ความภาคเพียรในการจะเข้าใจเขาว่า ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้และค่อยๆบอกเขาค่อยๆเห็นอกเห็นใจเขา และผมคิดว่าการที่เราจะพบปะใครมันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ เหมือนเครื่องประดับที่เราสามารถไปพบ พี่น้องที่ไหนก็ตาม จะเห็นว่าคนนี้แหละเป็นคริสตชนเป็นผู้ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า และวันนี้ในพระวสาร ของท่านนักบุญลูกา ก็ บอกถึง เวลาที่นักบุญโยเซฟและพระนางมารีนำพระกุมารไป ถวายแด่พระเจ้าตามธรรมเนียมของชาวยิวใช่ไหมครับว่า พระเยซูเนี่ยเป็นบุตรหัวปีเป็นบุตรชายคนแรกถ้าเราจำได้ใน พันธสัญญาเดิมนะครับที่โมเสส จะทำให้เกิดวิบัติในอียิปต์ บอกว่า จะทำลายบุตรหัวปีของชาวอียิปต์ แต่ให้ป้ายเลือดลูกแกะไว้ที่หน้าประตูเพื่อที่ นะครับ ความตายจะได้ผ่านไปไม่ทำลายบุตรหัวปีของชาวยิว ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมว่าเมื่อครบกำหนดเวลาของบุตรหัวปีจะต้องนำ บุตรไปถวายในพระวิหารพร้อมกับ สัตว์ถวายซึ่งที่จริงแล้วต้องเป็นลูกแกะ แต่ใน หนังสือมีระบุไว้ถ้าเกิด ไม่มีลูกแกะ ก็สามารถใช้นกเขาหนึ่งคู่หรือนกพิราบสองตัวได้ พี่น้องครับ ผมขอเท้าความก่อนเหตุการณ์นี้ทำไม พระนางมารีกับนักบุญโยเซฟถึงเลือกจะใช้ นกเขาหนึ่งคู่นกพิราบสองตัวเท่านั้นไม่ใช้ลูกแกะ ก่อนหน้านี้ นักบุญโยเซฟและพระนางมารี ไปทำอะไร ระหกระเหินเล่ร่อนไปถึงไหนครับ ไปอียิปต์ ตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหมที่ ทูตสวรรค์บอกกับนักบุญโยเซฟว่า โยเซฟ จงรับมารีอันนั้นก็เป็นแอกอันแรกและที่นักบุญโยเซฟก็ต้องรับ แต่นักบุญโยเซฟด้วยความเงียบสุภาพถ่อมตนรับ พระนางมารีจนคลอดพระเยซูแล้วก็มาทูตสวรรค์ก็มาบอกอีกว่าให้หนีไปอียิปต์เพราะว่ากษัตริย์เฮโรดจะ ฆ่าบุตรคนนี้ทิ้งเพราะว่าตามคำทำนาย แล้วก็ต้องระหกระเหินไปอียิปต์ แน่นอนครับการเดินทางคงต้องใช้เงินต้องใช้ ความลำบากใช่ไหมครับเด็กเพิ่งเกิดมาปกติในปัจจุบันจะต้องอยู่ที่ไหนครับต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะเด็กแรกเกิดจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลกี่วันกี่วันก็ว่าไป แต่นี่เกิดมาอยู่ในคอกสัตว์ไม่นานไม่เท่าไหร่ ก็จะต้องระหกระเหินไปอียิปต์ ท่ามกลาง พายุทรายโห ความยากลำบากในการเดินทาง นักบุญโยเซฟก็ต้องพาไปจนกระทั่ง ทูตสวรรค์ก็ มาเข้าฝันอีกนักบุญโยเซฟก็ ฟัง บอกว่า ถึงเวลาที่ นำบุตรกลับมาได้ พระกุมารกลับมาได้ แล้วนักบุญโยเซฟก็พากลับมา พากลับไปกลับมาเพราะว่ากษัตริย์เฮโรดสิ้นพระชนม์แล้วมีกษัตริย์ องค์ใหม่ขึ้นมาครองราชย์ ก็ กลับมาแต่กลับมาที่เบธเลเฮมได้ไหมครับ ก็ยังกลับไม่ได้เพราะว่ากษัตริย์องค์ใหม่ก็เป็นบุตรชายก็สามารถจะรู้จักได้ว่า บุตรคนนี้คนนี้ สามคนนี้เป็นบุคคลที่ อยู่ในคำทำนาย นักบุญโยเซฟก็เลยพาครอบครัว ศักดิ์สิทธิ์ไปยังนาซาเรต แคว้นกาลิลีเพื่อเหมือนเป็นการย้ายเมืองเพื่อไม่ให้ กษัตริย์รู้ น้องครับเห็นไหมครับว่าชีวิตของครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบในสายตามนุษย์เหลือเกิน แต่นี่เป็น สิ่งที่เป็นความจริงนะครับในชีวิตคริสตชนเราลองมองดูบางครั้งเราเจอปัญหานิดๆหน่อยๆเงินไม่มีพอจ่ายค่าไฟค่าน้ำเราก็บ่น ไม่มีนมกินเราก็บ่นและไม่มีข้าวสาร เราก็เริ่มบ่น เริ่มมาขอพออาแล้ว บางครั้ง แต่เรา ออกแรงเราหรือยังนะครับเรา ทุ่มเทกับสิ่งที่เรามีแรงใจแรงกายของเรา นักบุญโยเซฟและพระนางมารีเป็นแบบฉบับ ที่ ยอมรับปัญหาและ ต่อสู้กับปัญหา และวันนี้ ทั้งสองท่าน ก็มีแค่นี้มีแค่นกเขากับนกพิราบสองตัวถวายให้พระเจ้า ก็มันเหลือแค่นี้มันมีสิ่งที่เรามีถวายให้กับพระเจ้าไม่ต้องเป็นต้องไปขวนขวายลูกแกะตัวอ้วนพี มีเท่าไหร่ ก็ให้พระเจ้าเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ เป็นเหมือนข้อคิดสะกิดใจให้เราคิดว่า สิ่งยิ่งใหญ่ การที่ถวายพระเจ้าแน่นอนเราต้องถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้าแต่ว่า เราก็ต้องมามองตัวเราว่าเรามีเท่าไหร่เรา ใช้สิ่งที่เรามีถวาย ให้กับพระเจ้า ตามความสามารถของเรา แล้ววันนี้เราก็เห็น บุคคลอีกสองคนก็คือ ผู้เฒ่าซิเมโอน และประกาศกหญิงคนหนึ่งชื่ออันนาซึ่งไม่ใช่ มารดาของ พระนางมารีนะครับอันนาคนนี้ก็เป็นประกาศกหญิงคนหนึ่งซึ่งสังเกตดีๆสองคนนี้เป็นคนชราเป็นคนแก่แล้วล่ะครับที่ บังเอิญถ้าฟังดีๆนะครับว่า สองเนี่ยทั้งสองคนบังเอิญเข้ามาในพระวิหารในช่วงที่ พระนางมารีและนักบุญโยเซฟถวายพระเยซูเจ้าในพระวิหาร แต่ได้มีโอกาสมาอุ้ม ได้มีโอกาสได้ถวายพระพรแด่พระเจ้า แต่ความบังเอิญนี้ ถ้าเรามอง อย่างดีๆและไตร่ตรองพระวาจาดี มันเป็น ผลงานของพระจิตเจ้าพระจิตเจ้าทรงดลใจให้ทั้งสองคนนี้มาพบ กับพระกุมารและถวายพระเกียรติแด่พระกุมาร ซึ่ง คนชราทั้งสองคนนี้ก็ อาจจะเปรียบหมายถึง คนที่อยู่ในชายขอบของสังคมคนที่ อาจจะเป็นกลุ่มคนที่สังคม ลืมหลงลืมเราจะเห็นในปัจจุบันมี บรรดาปู่ย่าตายายที่ถูกทอดทิ้งอยู่ในบ้าน ผู้สูงอายุจำนวนมากและเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในปีที่จะถึงในอนาคต เราจะทำยังไงกับผู้คนเหล่านี้เราจะมี การดูแลพวกเขาอย่างไรอันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ พระวสารให้เราคิดและไตร่ตรองรวมถึง ประกาศกหญิงคนนี้ที่ชื่ออันนาก็เป็น หญิงม่าย ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ เป็นตัวแทนของผู้อยู่ชายขอบผู้ที่ถูกทอดทิ้งในสังคม แต่เป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพระจิตเจ้าเป็นกลุ่มแรกที่ได้ถวายพระพรแด่พระเจ้า ด้วยเดชะพระจิตเจ้า และในย่อหน้าสุดท้ายก็บอกว่า นักบุญโยเซฟและพระนางมารีปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้ากำหนดไว้สำเร็จทุกประการแล้ว หลังจากนั้นกลับไปที่นาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารทรงเจริญวัยแข็งแรงขึ้น นักบุญโยเซฟและพระนางมารีเลี้ยงพระกุมารอย่างดี และ อย่างที่เรารู้ครับว่านักบุญโยเซฟเป็นช่างไม้และก็ทำให้ พระเยซูเจ้าก็ อาจจะมีการ ทำงาน เป็นช่างไม้เรียนรู้ทักษะการเป็นช่างไม้เช่นเดียวกัน แม้ว่าจะไม่มีการบันทึกแต่เรารู้เลยว่า ความหมายของครอบครัวคือการดำเนินชีวิตดำรงชีวิตไปร่วมกันเพื่อเติบโต อย่าง เจริญวัยอย่างแข็งแรงขึ้น และเปี่ยมไปด้วยปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์ และพระหฤทัยของพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ พี่น้องครับนี่คือความหมายของครอบครัวศักดิ์สิทธิ์แม้จะมีความยากลำบากแม้จะมีความไม่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเรายึดติดกับพระเจ้า รับฟังเสียงของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาเหมือนนักบุญโยเซฟ และ นบนอบ สุภาพเหมือนแม่พระ ที่รับน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา ครอบครัวของเราจะเป็นครอบครัวที่ศักดิ์สิทธิ์และ จะทำให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรของพระเจ้าขอให้พี่น้องได้รับพระพร และมีความสุขในวันสิ้นปีวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ขอพระเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกท่านครับ